ฉันมันอยู่ที่ไหนนะ อะเดี๋ยว ไม่นะ ฉันจะไปชิงเงินแน่เลย เย้ เดี๋ยว แต่มันต้องแลกกับความตายนะ ไม่ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ เรามาพบกับช่องกิมจิน้อยนั่นเอง หรือใส่ฟรีโนหนึ่ง ในภาพเฉยๆนะจะเป็นใส่ฟรีโนหนึ่ง นะ เราก็จะมาชิงเงิน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาแล้ว อืมมาเซไปเนาะมันตรงนี้ต้องกระโดดนะคะทุกคน มาแล้วอีกอันนึง เอาอันสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมกระโดดให้ได้ดิ อ่าอ้าวรูปดาว ดาวไม่ต้องกระโดด ไหนตรงไหน ขวาร้ายซ้ายดี มาทางไหนอะ มาทางไหนอะทุกคนก็อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะคะทุกคน ขอไปช่วยด้วย เออ เอออ่ะตรงนี้แล้วกัน เอายากๆหน่อยแล้วกัน ทางนี้ทางนี้ทำไมทำไมต้องมาทางนี้ด้วย หืม หืม เอ้ยทำไมเห็นไม่ทุเฮ้ยทำไมมา มา มารวดเลยอ่ะ ทุกคนมันมารวดเลยอ่ะ My God มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะหักหมดแล้วนะ อืม เออเกือบแล้วไหมล่ะ อืมเล่นยากจัง อุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วปึ๊บ เฮ้ยมันมารัวเลยอะ รัวมาก มาโคตรรัวเลยทุกคน สี่ สาม สองหนึ่ง เย้ชนะ ชนะแล้วนะทุกคน เราต้องมาอยู่ในวงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวฉันก็ต้องมาเริ่มเก็บหรอก ดีนะฉันไม่เสียแลกชีวิตโอ้โกโกวานี่นะ เด็กหญิงสาวที่ผู้ไร้ความ ห่วงใยผู้คน ฉันต้องไปอยู่ที่เธอให้ได้เพราะไม่งั้นฉันกลัวตาย สิบเก้า มันจะมีหลายแบบนะคะนี่แบบของจริงแต่แบบของปลอมมันก็จะมีด้วยนะคะทุกคน หนึ่ง ศูนย์ ไอ้พวกกันมันจะมันมันจะรีบไงทุกคนจะรีบไง มันจะไวขึ้นนะคะทุกคน โอเคเห็นหญิงสาวแล้วนะคะเด็กหญิงผู้ที่ไร้ความห่วงใย เออน่ากลัวจุง เดี๋ยวอันนี้ผิดอันปะเนี่ย เกมบั๊ก น่ากลัวทุกคน ไปขึ้นน่ะ ห้ามขยับนะคะ น่ากลัวทุกคน เออตาย ต่อนะคะทุกคน โอเค ตาย เกือบชนะแล้วว่ะ ต่อนะคะทุกคน โอเคค่ะก็ตรงนี้แล้วนะคะมันก็จะยากนิดนึง แต่ละเกม มันก็จะยาก ค่ะเดี๋ยวรอรอให้มันเริ่มเกมก่อน เออน่ากลัวมากด่านนี้เอ้ยด่านที่แล้ว ตายอ่ะเกือบชนะแล้วว่ะ ไปทางไหนเอ่ย มาเลย ฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์ ฉันเก่งเก่งก็บ้าละ คราวที่แล้วตายไปหนึ่งรอบเพื่อ ตรงนี้จะหักด้วยนะคะทุกคนที่ที่เราเห็นตาที่แล้วเน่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 หักไปแล้วหักไปแล้วหักไปแล้ว ทางไหนทางไหนทางนู้นเหรอ เอ้ยมันทำไมมันไปทางทางนั้นอ่ะ เอาอันยากๆก็ได้ อันยากๆเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันไปเลยอ่ะ ทางไหนทางนู้นทางนู้นทางนู้นทุกคนให้เราอยู่แถวแถวนี้มากให้มากที่สุดนะคะ ไม่งั้นก็ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮรอด เททางนี้ทางนี้ทางนี้ เออติดเกือบตาย ติดแต่เกือบตายเออไม่เห็นไม่เห็นมารัวมารัวเกิน คนมันมารัวมากมารัวมาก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 รัวโคตรโคตร โคตรรัว หืมมารัวจัด มันต้องมาทางมุมอื่นด้วย โอเค เราก็จะกลายเป็นผู้ชนะ เย้เราเป็นผู้ชนะนะคะทุกคน ไปต่อเลย เกมต่อไป อยากให้เป็นเกมโกโกวากันจังเลยทุกคน เพราะมันจะสนุกมาก อ่า พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะทุกคน รอเวลา โอเคค่ะ เราต้องหยุดเท่านั้นนะ ตามที่เราบอก ไม่ใช่เราเผลอขยับ ตาที่ก่อนๆนะ เผลอขยับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยพวกที่ขยับก็จะตายนะคะทุกคน ก็ขอพูดคำไม่ค่อยดีหน่อยนะคะ อืม ส่วนใหญ่พวกนั้นน่าจะตายนะคะทุกคน พวกขยับ จะไวขึ้นนะ น่ากลัวมาก หยุดก่อนทีเนตานะคะทุกคนมันจะเล่นง่าย แต่หยุดก่อน หยุดก่อน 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 มันจะได้นะ เนตาให้หยุดทันทีนะคะ เพราะว่ามันจะมันจะหยุด อย่าประมาทนะแบบเนี้ยทุกคน เย้ ตอนนี้เราชนะ เออน่ากลัวทุกคน คนที่เหลืออยู่น่าจะตาย อืม เพื่อนสู้ๆ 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 สู้สู้ สู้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  ก็ขออภัยเสียงอื่นและเสียงที่เบาด้วยนะคะ เพื่อนเรา เราจะลองวิ่งไปจะตายไหม เออ ตายด้วย แต่ยังไงเราก็ชนะนะคะทุกคน ยิปปี้ โกโกวาโกชิพิเซน ตา ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขออภัยเสียงอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า